คุกกี้ป้าเล็กอบเสร็จแล้วนะคะ ออกจากเตาอบมาเรียบร้อยแล้วค่ะ สีเหลืองน่ารับประทานไหมคะ มากินคุกกี้ด้วยกันนะคะ คุกกี้เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ เรามาทำกันเลยนะคะ เริ่มจากเนยนะคะ อืมเนี่ยอากาศมันร้อนนะคะ เนยมันก็จะละลายมากไปนิดนึง แต่ก็ยังได้อยู่นะคะ เราจะตีเนยก่อนนะคะ ลืมน้ำตาลค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ เราจะตีเนยกับน้ำตาลให้ขึ้นฟูนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกทีตอนที่เนยขึ้นฟูนะคะ เนยป้าเล็กได้แล้วนะคะ ป้าเล็กจะใส่ไข่ลงไปแล้วนะคะ หนึ่งฟองค่ะ เสร็จแล้วก็ วานิลานะคะ หนึ่งช้อนนะคะ เสร็จแล้วก็ ร่อนแป้งใส่เลยค่ะ ผงฟูนะคะ นมค่ะหนึ่งช้อนชานะคะ นมหนึ่งช้อนโต๊ะผงฟูหนึ่งช้อนชา สลับกันซะแล้ว นมหนึ่งช้อนโต๊ะผงฟูหนึ่งช้อนชาค่ะ ร่อนแล้วก็ลงไปเลยนะคะ แป้งสามร้อยกรัมนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แป้งของเราได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วป้าเล็กจะใส่ เม็ดมะม่วงลงไปนะคะ เม็ดมะม่วงที่ใส่ลงไปในนี้ป้าเล็กใช้เจ็ดสิบกรัมนะคะ ถ้าใครชอบก็ใส่มากกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่ป้าเล็กเคยลองใส่มากกว่านี้แล้วมัน ไม่ค่อยอร่อยอะค่ะ ก็เลยใส่ประมาณนี้ค่ะ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบกรัมค่ะกำลังพอดี ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอามาเอาใส่ถาดแล้วก็อบกันเลยนะคะ ป้าเล็กใช้ช้อนโต๊ะนะคะตัก ประมาณนี้นะคะ วางเว้นระยะห่างด้วยนะคะ เพราะว่าคุกกี้เดี๋ยวเขาจะพองออกนะคะ เสร็จแล้วใช้ส้อมนะคะ จุ่มน้ำเปล่านะคะ แล้วก็ กดลงไปนิดเดียวนะคะ ในขณะที่เราทำเราก็วอร์มเตาไว้เลยนะคะ ไฟหนึ่งร้อย แปดสิบองศานะคะ อบประมาณ ยี่สิบนาที เสร็จแล้วก็ เม็ดมะม่วงนะคะ เรียงเลยค่ะ กดลงไปนิดนึงนะคะ เขาจะได้ติด แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีตอนที่ป้าเล็กอบสุกนะคะ พร้อมเข้าเตาอบแล้วนะคะ เจอกันอีกทีตอนสุกนะคะ